ตื่นขึ้นมาตอนเช้าบางยังคงรวยเหมือนเดิม ต้องขอบคุณโรตีที่ทำให้ชีวิตบางไม่เหมือนเดิม นี่คือน้ำพักน้ำแรงจากการขายโรตีบูดเพราะสูตรบังทำให้ช่วงนี้พี่ใหญ่แห่งอาชีวะอินเดียมีรายได้เป็นกอบเป็นกำถึงกับประกาศจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ให้หลากหลายสถาบันเข้ามาเฉิดฉาย
오빤 강남스타일.
ที่ประเทศไทยมีคอนเสิร์ตใหญ่หินเหล็กไฟ แต่ที่มุมไบพวกเขามีคอนเสิร์ตหินเหล็กสนิม บอกเลยว่าเดือดกว่ามากแน่นอน จากผลประกอบการปีที่แล้วเทคนิคมาซาล่า พวกเขาคือตัวเต็งที่จะเป็นหัวเรือใหญ่ในคอนเสิร์ตนี้ เพราะตั้งแต่เสียงดนตรีขึ้นพวกเขาก็เริ่มละเลงผงมาซาล่ากันซะแล้ว ในคอนเสิร์ตใหญ่หินเหล็กสนิมนี้ ใครแอบเต้นซอยซอยนกคุมหลีให้บางเห็น ได้มีบาทาลอยเข้ามาประทับที่ใบหน้าแน่นอน เพราะที่นี่คือมุมไบเขาใช้สเต็ปที่เหนือชั้นยิ่งกว่านั้น ใครที่เต้นดีมีแววก็จะถูกรับเลือกเข้าสถาบันใหญ่ๆ และที่หลายคนเห็นอยู่ก็คือเด็กเดินพี่ใหญ่เด็กคนนี้เขามีของระดับโรตีดีฟโชว์สเต็ปสับขาอยู่หน้าเวทีมาอย่างยาวนาน เห็นบอกว่ารุ่นนี้ฟันเฟืองมีปัญหานิดหน่อยก็เลยต้องไขลานเอา งานคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้พี่ใหญ่ลงมาคุมเอง บอกเลยว่าใครเต้นไม่เข้าตาโดนเอาปานิปุริปาใส่แน่นอน เมื่อ Lazada มีโปรลดราคาเราได้จัดช็อปมาให้ฟอร์มช่างได้ใส่อย่างเต็มที่ และต้องขอขอบคุณคูปองส่วนลดครึ่งราคา ที่ช่วยให้เราประหยัดไปได้อีกเยอะ หลังจากเสื้อช็อปส่งมาถึงพวกเขาก็พากันขึงขังเป็นบ้านใหญ่ คาดว่าสี่คิง collab กับนกคุมหลีคงมีให้เห็น และอีกไม่ช้าคาดว่าน่าจะมีการสถาปนาเทคนิคป่าเขาเกิดขึ้น สถาบันนี้รุ่นใหญ่เขาใส่สโลงกัน ส่วนรุ่นเล็กรุ่น baby ก็ยังต้องใส่กางเกงยีนเหมือนเดิม พวกเขาได้ละทิ้งความเป็นฟอร์มช่างและหันหน้าเข้าสู่วิถีหินเหล็กไฟอย่างเต็มตัว เพราะกลัวว่าศูนย์วิจัยของเราจะจับพวกเขาไปทำฟอร์มช่างชุบแป้งทอด รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ต้องล้าง ปั่นแห้งแล้วสามารถตากได้เลย ที่เห็นอยู่ก็คือการตั้งด่านตรวจความสะอาด ใครที่เพิ่งอาบน้ำมาก็จะโดนปะแป้งแบบนี้แหละ เพราะช่วงนี้สายข่าววงในรายงานมาว่า มีการลักลอบขนสบู่เข้ามาในอาณาเขตนกคุมหลี เราเลยต้องตั้งด่านสกัดไว้หลายจุด เพื่อป้องกันไม่ให้ความสะอาดเข้ามาระบาดในอาณาเขตของเรา คาดว่าน่าจะเป็นเหล่าวัยรุ่น taste ดีที่ชอบมากลั่นแกล้งพวกเราอีกแล้ว เราพยายามรักษาอธิปไตยฟอร์มช่างมาโดยตลอด นกคุมหลีจะต้องไม่แปดเปื้อนสบู่ เพราะประการด่านสุดท้ายที่เพิ่งออกจากห้องทดลองกำลังจะเข้าสกัดกั้นในไม่ช้า ที่หลายคนเห็นควันขโมงตามท้องถนนอยู่นี่ไม่ใช่อสมมาพ่นยุงนะครับ แต่นี่คือพิธีคุบฝุ่นของฟอร์มช่างเขมรแม้แต่ พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ยังไม่กล้าเข้าใกล้ที่นี่ มันคือหนึ่งในพลังแห่งผู้ศรัทธานกคุมหลี ที่สามารถปรับตัวเข้าได้กับทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาว ก็ไม่สามารถเอาพวกเขาลงได้นอกจากฤดูฝน เพราะงั้นทางศูนย์วิจัยฟอร์มช่างของเราเลยลงมติกันแล้ว ว่าจะให้พวกเขาซอยซอยนกคุมหลีอยู่แถวนี้แหละ จะได้ไม่ต้องกลัวการจับจ้องจากเหล่าบ้านใหญ่ทั้งหลาย แล้วช่วงนี้มีข่าววงในมาว่า องค์กรอนามัยโลกไม่ค่อยถูกใจวิถีฟอร์มช่างเท่าไหร่ที่กางเกงคงกระพันของเราหมักหมมเชื้อโรคมากเกินไปและไม่ได้มาตรฐาน บอกเลยว่าถ้าจะให้เราซักทำความสะอาดเราขอเป็นขี้กากดีกว่า กางเกงหลายตัวของเราพยายามยื่นอย.แล้ว แต่เขาให้เราไปยื่นปยอแทน แม้แต่ baby ฟอร์มช่างเองใส่แล้วก็ยังเป็นรุ่นใหญ่ได้ และอาจจะก้าวเข้าสู่แก่นแท้แห่งนกคุมหลีในไม่ช้า รุ่นนี้บอกเลยว่าเดินหลงกับแม่ในตลาดมีร้อง เดินผ่านกองของเล่นบอกอยากได้ ช่วงบ่ายๆคุมบ้านลมต่อ นี่แหละคือวิถีเทคนิคฟันน้ำนม และที่นี่ก็คือถนนหลวงคุมหลี ฟอร์มช่างกลุ่มนี้มาจับจองสถานที่ในการลากกางเกงคงกระพัน อาการขึงขังหรือยึกยักยึกยักแบบที่เห็น คือพวกเขาดีใจที่กำลังจะได้กางเกงตัวใหม่ ที่กองถ่ายคุมหลีสตูดิโอเราตกลงกันแล้วว่าจะสร้างหนังฟอร์มยักษ์ที่นำโดยผู้กำกับมากประสบการณ์ เขาได้ฝากผลงานมาแล้วมากมายทั้งตำนานรักนเขื่อนคุมหลี แม้แต่แนวสยองขวัญก็มีอย่างหนังอาถรรพ์ผีฟอร์มช่าง และเรื่องล่าสุดที่กำลังถ่ายอยู่มีชื่อว่าสี่คิงมิงกาลาบา และที่หลายคนเห็นอยู่ไม่ใช่ที่ถ่ายหนักถ่ายเบา แต่เป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์ของเรา ก่อนจะเริ่มงานผู้กำกับท่านก็ต้องมาลำบวงสรวง ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาว่าเราไม่ได้มาร้าย แค่คล้ายๆว่าจะเป็นบ้า เพราะคาดว่าน่าจะกินต้มไม่ล้างใบ วันนี้คิดว่าไม่น่าจะได้ถ่ายเพราะแม้แต่ช่างไฟเองก็ยังหาถ่านไฟฉายไม่เจอเลย นักแสดงสี่คิงมิงกะลาบาของเราก็พร้อมแล้ว แต่ตากล้องของเรายังไม่พร้อมเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังเช็ดเลนส์ให้สะอาดอยู่เดี๋ยวมันมีฟิลเตอร์หมอกติดมาด้วย ความคมชัดของเรามาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ปัจจุบันนี้เรามีพระเอกแล้วแต่ก็ยังขาดนางเอกอยู่ นักแสดงนำฟอร์มช่างหน้าอ่อนคนนี้ค่าตัวสูงเอาเรื่องเหมือนกัน เราได้มัดจำหวีของเขาไว้ถ้าเกิดแสดงเสร็จเราจะให้หวีผมครั้งหนึ่งสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากแสดงคู่กับพระเอกเบอร์หนึ่งของเราก็ติดต่อมาได้เลย และในบทอาจจะมีฉากเลิฟซีนเล็กๆน้อยๆและขอประกาศตรงนี้ว่าต้องการ baby ฟอร์มช่างจำนวนมาก เพื่อมารับบทเป็นอาชีวะผ้าอ้อมเด็กควบคู่กับเทคนิคบ้านลม แล้วก็ช่างกลโคโดโมะก็ยังเปิดรับอยู่